สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ก็อยู่กับผมแบงค์กระบะขนส่งกับพี่
ชื่อพงษ์ครับนี่จิราพรแฟนครับ
จิราพรแฟนซื้อเป็นชื่อแฟนพี่
ครับผม
ใช่ไหม <laughs> วันนี้เป็นไงรู้สึก
ก็ <laughs> ตื่นเต้นครับ
คันแรกป่ะพี่หรือคันสอง
<laughs> คันที่สองครับ
คันแรกพี่ซื้อยี่ห้ออะไร
ก็โตโยต้านี่แหละครับ
อีกคันนึงผ่อนหมดไปแล้วดิ
ผ่อนหมดแล้วครับ
ก็เดี๋ยววันนี้รับรถนะพี่เนาะแล้วก็เริ่มงานเลย
ครับ ครับ
หลังจากนี้ก็มีไปซื้อ safety แล้วก็เสื้อสะท้อนแสง
ครับผม ครับ
แล้วก็เซ็นสัญญาฉบับที่2แล้วก็เริ่มงานเลยตื่นเต้นไหมพี่
<laughs> ก็มี
เริ่มงานใหม่เนาะ
ตื่นเริ่มงานใหม่ครับตื่นเต้นครับ
นะ แต่ว่าพี่เคยขับรถขนส่งนี้มาแล้วใช่ไหม
<laughs> ก็ไปกับเพื่อนนะครับก็เป็นแต่มันเป็นหกล้อครับ
ให้พี่รีวิวหน่อยพี่เป็นไงมั่งซื้อรถง่ายไหมยากไหมอะไรอย่างงี้
ซื้อง่ายครับ <laughs> ก็ได้คำปรึกษาครบครับ
อืม
เจอกันวันรับรถทีเดียวเลย
เออ
<laughs> เพิ่งเจอหน้ากัน วันรับรถ
ใช่ ก็จองออนไลน์
ใช่ครับ
เจอใน Facebook ใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
เจอใน Facebook แล้วก็ถามจริงทำไมถึงกล้าตัดสินใจเข้าโครงการ
คือก็ดูรีวิวพี่ด้วยครับใน Facebook ที่จริงที่ใน YouTube มาดูทีหลัง
อืม
ที่จริงเจอใน Facebook ก็อยากทำงานแบบนี้ด้วยนะครับ
แสดงว่าเราก็มองหางานประเภทนี้อยู่แล้ว
ครับผม
ผมว่าพี่คงคิดไว้แล้วแหละเพราะตอนแรกก็ติดรถหกล้อกับเพื่อนอยู่
ใช่ครับ
ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ย ธุรกิจด้านนี้มันน่าจะไปได้
ครับ
เฮ้ยผมว่าโอเคนะเพราะว่าธุรกิจด้านนี้ไม่ว่าแบบเศรษฐกิจมันยังเป็นยังไงมันยังไปได้ตลอด
ครับผม
ได้ทั้งรถแล้วก็ได้ทั้งงานงานก็ดี
ครับ
รถก็ออกง่ายด้วย
ครับ
รถก็ออกง่ายนะพี่เนาะ
ครับ
ก็
เข้าไปข้างในเพื่อนเยอะ
เข้าไปข้างในพี่เพื่อนเยอะเพื่อนเยอะมากอย่างเมื่อวานนี้มีอยู่คนหนึ่งคือวิ่งวิ่งวันละ5เที่ยวอะตาคนเนี้ยเขาชื่ออะไรนะต
อืม
สถิต
า อะไรนะสถิตวิ่งวันละ5เที่ยวอะพี่เหนือมนุษย์มาก
สถิต
จนไม่ไหวครับเมื่อวานเบอร์ ขับรถไปในซอกก็โดนหกล้อเบียดเรียบร้อย เพื่อนเพื่อนผมก็เพื่อนเพื่อนผมก็ถ่ายรูปส่งมานี่ใช่ลูกพวกเดียวกันมั้ยเนี่ยเห็นป้ายแดงมาจากเฟรนชิพเขาบอก
ครับ
เอ้าพวกเดียวกันนี่หว่าเขาก็เดินไปคุยกันเต็มไปหมดเลย
ครับ
บอกมาจากที่เดียวกันแต่โดนไม่เยอะครับแค่กันชนบุบด้านหน้าหน่อย
พักผ่อนไม่เพียงพอ
พักผ่อนไม่เพียงพอ
อ๋อ
เวลาพี่ทำงานพี่ต้องพักผ่อนเยอะๆนะเพราะว่า
ครับผม
มันทำงานตอนคืนบางทีคนไม่เคย
อ๋อครับ
ทำงานตั้งแต่เย็นถึงกลางคืนบางทีกลางวันก็มีจ็อบเงี้ย
ครับ
คือถ้าเผลอเมื่อไหร่ปุ๊บนอนเลย
ครับผม
แต่เขาได้เยอะเขาได้หลายเที่ยว
น่า ได้เยอะ
ครับ
เงินก็เยอะ
อย่างวิ่งไปไกลๆก็เที่ยวละพันนะพี่
ครับ
ค่าน้ำมันนี่แค่200กว่าบาท
ครับ
จริงๆเขาไม่มีค่าทางด่วนให้นะแต่พี่เขาไม่แคร์เขาขึ้นทางด่วนตลอด
เอาเร็ว
ครับเอาเร็ว
ขึ้นทางด่วนไปกลับมัน 90 90 180
ครับ
180บวก200กว่าบาทก็เหลือครึ่งครึ่งแต่ถ้าไม่ขึ้นทางด่วนก็เหลือเยอะนะ
ครับ มันช้า <laughs> มันก็จะช้าไป
มันก็ช้าหน่อยแต่มันวิ่งกลางคืนรถไม่ติดนะ
อ๋อ ครับครับ
ก็ประมาณนี้ครับก็เดี๋ยวอีก3
ครับ
เดือนเดี๋ยวพอพี่เริ่มเข้าที่เข้าทางแล้วเดี๋ยวผมขอไปรีวิวอีกทีนึง
ได้ครับ
โอเค
เข้าไปนั้นนะเพื่อนเยอะ
เราไปหาบ่อยอยู่
ผมก็ไปหาบ่อยผมก็ไปที่บริษัทที่ปีดานะบ่อยเลย
ครับ ครับ
ถ้าเกิดมีปัญหาอะไรก็ติดต่อหาผมได้ตลอดเลยนะครับไม่ว่าจะมีปัญหาเรื่องงานหรือว่าเพื่อนร่วมงานหรือว่าคนในคลังสินค้าแกล้งอะไรอย่างเงี้ยเหมือนแบบมาก่อกวนอะไรเงี้ย
ได้ครับ ได้ครับ ครับ ครับ
ช่วยได้ตลอดอ่ะไม่ต้องกลัวว่าใครจะยุ่ง
ครับ ครับ
ก็โอเคพี่ประมาณนี้
ครับผม
ครับงั้นก็ให้คลิปมันสั้นๆเนาะเอาไว้แค่นี้
ครับ ครับ ครับผมครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
I start to sail along these ocean waves. Nobody knows how to find us. It's turning out to be a perfect day. I just wanna leave our normal lives behind us. So let's get lost out here. No one else out here. Find our.